เย็นสอบสี่ชั่วโมงเลยครับ math ฟิสิกส์เคมีอังกฤษสามร้อยคะแนนแปลว่าน้องต้อง มีพื้นฐานเก็บสรุป math ฟิสิกส์เคมีอังกฤษพอสมควรเพื่อทำข้อสอบสี่ชั่วโมงสามร้อยคะแนนนะครับถือว่า ครับสวัสดีครับ สวัสดีน้องม .หก ทุกคนนะครับที่มีความสนใจใน หลักสูตรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับหรือมจพนะครับมหาวิทยาลัยแห่งการสร้างสรรค์ประดิษฐกรรมสู่นวัตกรรมนะครับตอนนี้เราเปิดโครงการรับตรงนะครับสอบข้อเขียนปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด เริ่มเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม สองห้าหกหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด แล้วนะครับน้องๆม .หก คนไหนที่สนใจในหลักสูตรป.ตรีสี่ปีป.ตรีห้าปีพระนครเหนือเชิญ เข้ามาสมัครได้นะครับเดี๋ยววันนี้พี่ม่อนแห่ง ETC นะครับจะมาแนะนำจะมา guideline ให้น้องๆรู้จัก พระนครเหนือมากขึ้นรู้จักระเบียบการของการสอบตรงพระนครเหนือนะครับเรามาดูกันนะครับ นะครับตอนนี้เราเปิดให้ดาวน์โหลดระเบียบการและสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมิชชั่น ดอท เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แล้วนะครับลองเข้าไปดูระเบียบการลองเข้าไปอ่านระเบียบการและสมัครกันได้ที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ นะครับของที่พระนครเหนือเราก็มีหลายคณะไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมศาสตร์ครุศาสตร์วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรม วิทยาศาสตร์สถาปัตย์พัฒนาธุรกิจและอื่นๆอีกมากมายนะครับเรามีการสอบกันวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมประกาศผลสอบวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมสอบสัมภาษณ์ก็อยู่ในช่วง สาม สี่ ห้า เมษายนนะครับแล้วก็ประกาศผลสอบ สิบ เมษายนนะครับ อันนี้คือไทม์ไลน์คร่าวๆของการสอบตรงพระนครเหนือหรือ ที แคส รอบสองนั่นเองนะ อ่าเรามาดูค่าเทอมกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาเรียนที่พระนครเหนือมีค่าใช้จ่ายยังไงบ้าง พระนครเหนือในหลักสูตรของคณะวิศวะครุศาสตร์ วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมหรือวิทยาศาสตร์นะครับค่าเทอมจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทในโครงการเสริมทักษะภาษาอังกฤษนะครับเป็นค่าเทอมแบบเหมาจ่ายนะครับแต่ถ้าเป็นหลักสูตรแบบสมทบอาจจะมีบ้างที่คณะวิศวะหรือคณะ วิทยาศาสตร์ก็จะอยู่ที่ค่าเทอมประมาณสัก สามหมื่น บาท นะครับอันนี้คร่าวๆนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าปีนี้เขารับอะไรยังไงกันบ้างนะครับเรามาดูระเบียบการนะครับ อ่าเนี่ยครับ สมมุติว่าน้องอยากเข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับก็ไปดูที่สาขาซึ่งมันก็จะแยกไปอีกหลายๆสาขาเช่นสาขาการผลิตรับอยู่เวลาเราดูเราต้องดูยอดนะครับยอดรับว่ารับกี่คนนะครับรหัสสาขาวิชานะครับแล้วก็วิชาที่เราต้องสอบนะครับมีวิชาสองศูนย์หนึ่งกับสองสี่หนึ่งแล้วก็คุณสมบัตินะครับต้องเป็นเด็กม .หก เกรดไม่ต่ำกว่า สองจุดสองห้า นะครับ หรือว่าถ้าเกิดน้องอยากจะสอบ คณะวิศวกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ robot อาร์ อี นะครับ อาร์ อี อาร์ อี เป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษนะครับรับอยู่แค่สิบคนนี่คือรหัสวิชา วิชาที่สอบสองศูนย์หนึ่งกับสองสี่สอง นะครับบางคนก็จะมีความสงสัยว่าสองศูนย์หนึ่งสอบอะไรสองสี่หนึ่งสอบอะไรทำไม พี อี สอบสองสี่หนึ่งทำไม อาร์ อี สอบสองสี่สอง นะครับ อาร์ อี สอบสองสี่สอง อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสองศูนย์หนึ่งคืออะไร นะครับ สองศูนย์หนึ่งคือวิชา คณิต วิทย์วิทย์ก็คือฟิสิกส์เคมีภาษาอังกฤษ สอบวันที่ยี่สิบสามช่วงบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นสอบสี่ชั่วโมงเลยครับ math ฟิสิกส์เคมีอังกฤษสามร้อยคะแนนแปลว่าน้องต้อง มีพื้นฐานเก็บสรุป math ฟิสิกส์เคมีอังกฤษพอสมควรเพื่อทำข้อสอบสี่ชั่วโมงสามร้อยคะแนนนะครับถือว่าเป็นข้อสอบที่ แน่สอบกันยาวนานเหลือเกินนะครับ ช่วงเช้า ช่วงเช้าแปดโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งสามชั่วโมงสอบอะไรกันบ้าง ก็จะเป็น เนี่ยครับที่เมื่อกี้เรามีความสงสัยว่าสองสี่หนึ่ง สองสี่สอง สองสี่สามคืออะไรสองสี่หนึ่งคือสายเครื่องกลครับ แปลว่าถ้าเราจะเลือกสายเครื่องกลต้องสอบวิชาที่เกี่ยวกับเครื่องกลก็คือสองสี่หนึ่งก็คือมีคณิตศาสตร์มีฟิสิกส์มี ทฤษฎีเครื่องกลมีเขียนแบบวัสดุช่าง นะครับแต่ถ้าใครชอบสายไฟฟ้าก็ต้องเลือกสอบไฟฟ้าไฟฟ้าก็จะมีคณิตศาสตร์ฟิสิกส์นะครับทฤษฎีไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เขียนแบบนะครับ แต่ถ้าใครสายโยธา นะครับที่นี่ก็จะแบ่งเป็นเครื่องกลไฟฟ้าโยธา ก็จะเป็นคณิตศาสตร์ฟิสิกส์แล้วก็วิชาช่างเกี่ยวกับโยธานะครับ ถ้าใครชอบศิลปะก็จะมีการออกแบบศิลปะนะครับ สองสี่สี่ สองสี่ห้านะครับ ก็แล้วแต่วิชาที่น้องจะเลือก อย่างเช่นวิศวกรรมการผลิต พี อี เนี่ยมันเกี่ยวกับด้านเครื่องกลเราก็เลยต้องสอบเครื่องกล หุ่นยนต์หุ่นยนต์มันเกี่ยวกับด้านไฟฟ้ามันก็เลยต้องสอบช่างไฟฟ้า นะครับ เคมีเนี่ยเคมีเคมีมันเกี่ยวกับเครื่องกลครับมันก็ต้องเลยต้องสอบเครื่องกลคุณสมบัติของเด็กที่จะสอบเคมีต้องไม่ต่ำกว่าสามนะครับ ไฟฟ้า ไฟฟ้าก็ต้องสอบพวกไฟฟ้าแน่นอน คุณสมบัติห้าเทอมต้องไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า นะครับ อ่า อุตสาหการเนี่ยอุตสาหการรับสิบห้าคนอ่าอุตสาหการเกี่ยวกับเครื่องเครื่องกลก็ต้องสอบเครื่องกล อ่าพวกนี้จะไม่กำหนดเกรดนะครับโยธาอุตสาหการเครื่องกล นะครับโลจิสติกไม่ได้กำหนดเกรดนะครับ คอมพิวเตอร์นะคอมพิวเตอร์กำหนดเกรดอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับสอบไฟฟ้าเหมือนกัน ก็แปลว่าถ้าสรุปง่ายๆทางวิศวะก็คือใครสอบทางด้านเครื่องกลต้องสอบวิชาเครื่องกล ใครสอบเกี่ยวกับพวกไฟฟ้าก็ต้องสอบวิชาช่างไฟฟ้านะครับ มาดูสาขาอื่นกันบ้างครับมาดูที่สาขาครุศาสตร์บ้าง ครุศาสตร์ก็เหมือนกันครับก็คือใครเลือกเครื่องกลเช่น ที เอ็ม เนี่ยเครื่องกล นะ ที เอ็ม เป็นหลักสูตรห้าปีนะครับได้ทั้งวิศวะได้ทั้งครุศาสตร์ ฮะก็ต้องสอบเครื่องกลนะก็ต้องสอบเครื่องกลนะครับอุตสาหการการผลิตก็ต้องสอบเครื่องกลนะครับ แต่เป็นพวกไฟฟ้า ก็ต้องสอบไฟฟ้าเหมือนกันเห็นไหมครับแปลว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะครุศาสตร์การสอบเหมือนกันก็คือมีวิชาหลัก math ฟิสิกส์เคมีอังกฤษนะครับก็คือสองศูนย์หนึ่งกับถ้าใครเลือกเครื่องกลก็ต้องสอบเครื่องกลก็คือสองสี่หนึ่งใครเลือกไฟฟ้าก็ต้องสอบไฟฟ้าสองสี่สองนะครับ เรามาดูที่วทอบ้างนะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมก็เป็นสายวิศวะ แต่เราจะใช้ชื่อว่าเทคโนโลยีวิศวกรรม ออกแบบ แม่พิมพ์การเชื่อม นะครับเป็นวิศวะที่เฉพาะทางไปเลยซึ่งทางวทอก็รับกันอยู่เยอะพอสมควรแล้วก็ ไม่ได้กำหนดเกรดขั้นต่ำด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับเด็กที่จบม หก แล้วเกรดไม่ได้สูงมากก็มีสิทธิ์สามารถเข้าวิศวะได้แต่มายื่นทางฝั่งวทอ แล้วก็สอบแค่วิชาเดียวคือวิชาที่เกี่ยวกับ math ฟิสิกส์เคมีอังกฤษไม่ต้องสอบวิชาช่างนะครับไม่ต้องสอบวิชาช่าง นะครับ นะครับเห็นวิศวะแล้วนะครับเห็นครุศาสตร์แล้วเห็นวทอแล้ววทอไม่ต้องสอบช่างนะครับไม่กำหนดเกรดขั้นต่ำ วิศวะ สอบช่างด้วยกำหนดเกรดขั้นต่ำ นะครับ มาดูทาง วิทยาศาสตร์บ้างนะครับคณะวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็มีหลากหลายสาขาที่น่าเรียนนะครับ เอ็ม เอ นะครับอุตสาหกรรมเคมีอุตสาหกรรมชีวการแพทย์ฟิสิกส์อุปกรณ์การแพทย์ นะครับก็รับเด็กม หก ไม่มีการกำหนดเกรดขั้นต่ำนะครับก็ยอดรับกันเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมีการสอบวิชาช่างด้วยนะครับคณะวิทยาศาสตร์นะครับคอมพิวเตอร์ตอนนี้เทรนด์กำลังมาก็รับกันอยู่เยอะเหมือนกันทั้งหลักสูตรสองภาษาก็รับเพิ่มด้วยนะครับ ก็สอบวิชา math ฟิสิกส์เคมีอังกฤษอย่างเดียวนะครับ ก็ถ้าเราสรุปง่ายๆก็คือวิศวะครุศาสตร์ต้องมีสอบ วิชาหลักกับวิชาช่างแต่ถ้าเป็นฝั่งวทอ กับวิทยาศาสตร์ สอบแต่วิชาหลักวิชาช่างไม่ต้องสอบไม่กำหนดเกรดขั้นต่ำ นะครับมีที่กำหนดเกรดขั้นต่ำก็คือทางวิศวะที่เดียวนะครับทีนี้น้องได้เห็นระเบียบการคร่าวๆแล้วก็คงจะพอเลือกได้ว่าสถานะตัวเองสามารถสอบวิศวะได้ไหม หรือว่าจะสอบวทอได้หรือจะสอบได้ทั้งวิศวะและวทอเราจะเลือกวิทยาศาสตร์ด้วยก็ได้นะครับที่นี่สามารถเลือกได้ถึงหกอันดับ นะครับเป็นภาคปกติสามแล้วก็สมทบอีกสามนะครับ แต่ถ้าน้องจะเลือกภาคปกติสามน้องต้องเลือก วิชาที่มันเป็นการสอบเดียวกันเช่น ถ้าน้องเลือกสายเครื่องกล น้องก็ต้องสอบเกี่ยวกับพวก ต้องเลือกอันดับทุกอันดับที่มีการสอบเครื่องกลอย่างเดียว คือน้องไม่สามารถ ถ้าน้องเลือก ไอ อี ปั๊บ อันดับหนึ่งอ่ะวิชาอันดับหนึ่งจะเป็นตัววิชาบังคับสอบว่าสอบอะไร เพราะอันดับสอง สาม สี่เนี่ยน้องต้องสอบวิชาช่างตัวนั้นคือเครื่องกล ไม่ใช่ว่าน้องเลือกอันดับหนึ่งเป็น ไอ อี เป็นอุตสาหการแล้วต้องสอบเครื่องกล แต่อันดับสองน้องไปเลือกไฟฟ้ามันจะกดไม่ได้เพราะว่าวิชาสอบมันคนละวิชากัน เหมือนกันถ้าน้องเลือกไฟฟ้าอันดับหนึ่งแปลว่าน้องต้องบังคับสอบไฟฟ้าอันดับสอง สาม สี่น้องก็ต้องเลือกเกี่ยวกับที่มีการสอบไฟฟ้าน้องจะไปเลือกสายเครื่องกลไม่ได้นะครับ อันนี้คือระบบการสมัครสอบคร่าวๆนะครับ ก็เห็นระเบียบการแล้วนะครับมีความชอบส่วนตัวแล้วมีคุณสมบัติเรื่องเกรดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับน้องก็ศึกษาแต่ละสาขาวิชาว่าเทรนในอนาคตอีก ห้าปีข้างหน้าสิบปีข้างหน้าสาขาไหนที่มันจะก่อเกิดงานที่ดีรายได้ที่ดีตอบโจทย์ของน้องๆนะครับเรียนแล้วมีความสุขนะครับลองเลือกสาขาดูนะครับขอให้เลือกพระนครเหนือเป็นตัวเลือกหนึ่งของเรานะครับพระนครเหนือเป็นท็อปสิบมหาวิทยาลัย ในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นชื่อเสียงเรามีนะครับการที่เราจะไปหางานดีๆในองค์กรใหญ่ๆไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้เลือกพระนครเหนือเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่จะสอบ ที แคท รอบสองลองชวนเพื่อนๆนะครับจากที่ไหนก็ได้นะครับที่นี่มีมาจากหลากหลายจังหวัดมาจากทั่วประเทศเลยมาสอบที่พระนครเหนือลองชวนกันมาสอบเยอะๆนะครับ แล้วมีคำถามอะไรอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมติดต่อได้ที่พี่ม่อนกวดวิชา ETC ได้เลยนะครับสวัสดีครับ